โอเคครับทุกคนนะครับก็ขอกลับสวัสดีกันด้วยนะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Roblox อิโมจิศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่งนะ นะก็ในวันนี้นะเดี๋ยวกับผมเนี่ยก็จะพาทุกคนมาเล่นกันใน map Piggy กันนะไปไปไปเริ่มกันเลย นะก็มาแล้วนะครับ อ๋อเกมเริ่มพอดี เกมเริ่มพอดีเลย I'm coming for you อ่า และก็เริ่มครับ และก็เริ่มครับ เริ่มครับทุกทุกคน เอาพิกกี้พิกกี้เว้ง พิกกี้มาแล้วนะ
เดี๋ยวปานนั้นมาเอาอะไรเดี๋ยวไปในพีทให้เพราะเดี๋ยวไม่นันเท้ามาตบเปิดไส้ยากูพิมพ์แล้ว เดี๋ยวปานนั้นมาเอาเลย
เขาเก็บ เขาเก็บ นะ เฮ้ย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 นะ ได้ยินเสียงแล้ว เสียงมันมาจากตรงไหนเอ่ย ตรงไหน ตั้งไงติดแล้ว และก็จะตายไหมจะตายไหม เอือกเพื่อนตายได้ยินเสียงอยู่ อุ้ยประตู อุ้ยเจอกุญแจสีเขียว เอา หาเรื่องแล้ว หาเรื่องแล้วมันมาแล้ว ตอนเนี้ยกับผมเจอแต่กุญแจสีเขียวอ่ะไม่เจอกุญแจสีอื่นเลย ตายลาก่อยตายแล้ว อืม ทำไมเซิร์ฟมันต้องหางมันตายด้วยเนี่ย โอเค โอ้ย เล่นนานมากเลยอะกว่าจะได้เนี่ย ใครเป็นอ่ะ อ๋อนึกว่ามาติกนึกว่าเธอเป็นนะเนี่ย ขอ ขอ ทุยคุยแป๊บทุย ทุย โอเค นะ ตอนนี้ เฮ้ย ฆาตกร มาติกเธอระวัง No มาติกเธอออกเกมเลย โอเคครับไปใหม่ครับต่อตอนสามนะฮะ